งบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นครับถือเป็นส่วนหนึ่งของงบประมาณรายจ่ายของแผ่นดิน และรวมทั้งที่องค์กรอื่นๆครับของรัฐนำไปใช้จ่ายตามอำนาจหน้าที่และภารกิจที่กำหนดไว้ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งงบประมาณรายจ่ายของแผ่นดินนี้ครับได้มาจากภาษีอากรของประชาชนครับ
ถนนสร้างขึ้นมาใหม่แล้วคุณกำหนดเองอ่ะผมมองว่ายังไงมันก็เป็นความบกพร่องของผู้ปฏิบัติ
เขาก็ทำโครงการขึ้นมาใหม่ไปขอมาเลยครับใคร มี power มากได้มามากครับบางที่ไม่ได้เลยครับ
รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนี้ถือเป็นเครื่องมือครับในการบริหารจัดการของรัฐบาล ให้สามารถใช้จ่ายงบประมาณในการดำเนินนโยบายได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ครับรายจ่ายงบกลางจึงไม่มีการกำหนดรายละเอียดผลผลิตกิจกรรม หรือว่าตัวชี้วัด และแผนการใช้เงินอย่างชัดเจน จึงทำให้การติดตามตรวจสอบทำได้ยากครับ จึงเป็นที่มาของการเข้าไปตรวจสอบครับหาแนวทางแก้ไข ป้องกันการทุจริตของสำนักงานคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในแฟ้มลับเปิดโกงวันนี้ครับ
ต้องเทียบกับอีกหลายโครงการในเขตจังหวัดที่ได้รับงบประมาณในลักษณะนี้ ก็ไปดูว่าไอ้1,000 กว่าเมตรเนี่ยเสาไฟเท่ากันไหม โครงการนี้เป็นโครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลท์คอนกรีตพร้อมติดตั้งเสาไฟนวัตกรรม เนื่องจากว่ามันมีเรื่องร้องเรียนในลักษณะนี้นะครับ เช่น คดีฟุตซอลคดีซื้อรถดัดแปลงนะอันนี้ก็มาจากแผนเดิมๆมาจากวิธีการเดิมๆก็สั่งเฝ้าระวังว่าจะไม่ให้มีการกระทำความผิดในลักษณะอีก ประกอบกับมีกระแสข่าวจากทางผู้รับเหมาบางรายว่าโครงการลักษณะนี้เป็นการล็อกสเปค สมยอมในการเสนอราคาในส่วนของเสาไฟนวัตกรรมทำให้เข้ามาสู่การเฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณ จากงบกลางว่าถูกต้องไหม
ในส่วนของโครงการที่เป็นงบกลางเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่โครงการต่อปีแล้วปปช.ต้องลงมากี่โครงการบ้างครับ
โครงการขุดลอกภัยแล้งแก้ปัญหาภัยแล้งโครงการถนนแล้วก็ขุดลอกคูคลองพวกนี้เราเฝ้าระวังครับก็จะเป็นกลุ่มที่เรามองว่าเราวิเคราะห์แล้วว่าพวกนี้สุ่มเสี่ยงต่อการทุจริต
ที่นี่ครับคือโครงการขุดลอกแหล่งน้ำที่พื้นที่ตำบลโพไสครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่ชาวบ้านครับเขาต้องการแหล่งน้ำในการประกอบอาชีพ จึงทำการของงบกลางครับรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูงทำให้ทางด้านปปช.ครับเล็งเห็นถึงโอกาสในการทำการทุจริตคอร์รัปชันจึงลงพื้นที่มาป้องกันและปราบปรามการทุจริตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลโพไซเนี่ยได้รับงบประมาณมา 19 ล้านบาทเศษ ซึ่งเป็นงบประมาณที่สูงที่สุดนะครับในงบกลางปี 2565 จำนวน 400 กว่าล้านบาทของจังหวัดร้อยเอ็ด เราจึงมองเห็นว่า โครงการนี้ควรที่จะเป็นโครงการที่สำนักงานป.ป.ช. จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย มีการเฝ้าระวังอย่างยิ่งยวดนะครับเริ่มตั้งแต่การอนุมัติโครงการนะครับการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างการดำเนินการตามโครงการหรือแม้กระทั่งการตรวจรับงานหรือจนกระทั่งถึงการเบิกจ่ายเงิน
มันแต่ก่อนมันไม่มีน้ำครับมันมีน้ำหน่อยเดียว 19 ล้านครับ19 ล้านกว่า ผู้รับเหมาได้ 12 ล้านกว่าแต่ตรงนี้เราก็ได้คำแนะนำจากท่านปปช.ทุกขั้นตอนเป็นพี่เลี้ยงคอยกำกับดูแล และก็ให้ข้อเสนอเนี่ยให้อบท.มีความมั่นใจที่จะทำให้ถูกต้อง ถ้าผิดท่านก็ให้แก้ไขปรับปรุง นี่คือกำลังใจและก็หลักประกันที่เรามีความมั่นใจ แล้วเราก็น้อมรับที่จะปฏิบัติตาม ทุกขั้นตอน เพื่อไม่ให้รัฐเสียประโยชน์ และเพื่อให้เกิดแก่พี่น้องประชาชน
ในส่วนของงบกลางนะครับมีช่องทางการทุจริตอยู่เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ถือว่าเป็นเงิน ของภาษีประชาชนเหมือนกันที่จะต้องมีการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าเราจึงมีแนวความคิดในเรื่องของการป้องนำปราบถ้าเราส่งคนเข้าไปในเรื่องของการระวังป้องกันทั้งในเรื่องของขั้นตอนการที่จ้างขั้นตอนการเขียนแบบหรือขั้นตอนการดำเนินการก่อสร้างหรือแม้กระทั่งขั้นตอนการตรวจรับงานการเบิกจ่ายเงินมันจะทำให้การทุจริตมันลดน้อยลงพอการทุจริตลดน้อยลงเพราะฉะนั้นคดีในเรื่องของคดีปราบปรามหรือเป็นคดีทุจริตก็จะลดน้อยลง